อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ ฉันสบายดี เขียนโดยริวโฮ โอคาวา แปลโดยประพุทธสุวัฒนา ตอนที่ 5 ยิ่งกลิ้งยิ่งเติบโต ปรากฏการณ์บอลหิมะ ทุกวันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขและความโชคดี หรือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญหาและความวิตกกังวล นั่นคือความเป็นจริงของโลก อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณหมั่นค้นหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่ง และค้นหาเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่แฝงอยู่ในทุกปัญหา ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร คุณมีแต่จะเติบใหญ่เหมือนลูกบอลหิมะ ซึ่งขยายใหญ่โตระหว่างกลิ้งลงเนิน คุณต้องให้ลูกบอลหิมะกลิ้งไปเรื่อยๆ แม้จะมีเศษดินเศษกรวดติดเข้าไปบ้าง เมื่อก้อนหิมะกลิ้ง ขนาดของมันจะใหญ่ขึ้น เพราะมีหิมะใหม่ๆมาเพิ่ม การเปรียบเทียบชีวิตกับบอลหิมะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก การใช้ชีวิตด้วยมุมมองแบบนี้จะช่วยให้คุณสามารถขยายศักยภาพของมนุษย์เป็น2เท่า หรืออาจ3เท่าด้วยซ้ำ เพียงจำไว้ว่า ถ้าคุณไม่หยุดนิ่งและกลิ้งต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่กังวลกับฝุ่นผงและก้อนกรวดเม็ดเล็กๆ ที่ผสมเลอะเข้ามา คุณจะเติบโตทุกครั้งที่เคลื่อนไป ทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญและทุกคนที่คุณพบในชีวิต คือครูผู้สอน หากคุณสามารถนำแนวคิดดังกล่าวมาใช้ การเผชิญหน้าทุกครั้งและความสัมพันธ์ทุกอย่างที่คุณมี จะกลายเป็นบทเรียนที่มีประโยชน์สำหรับคุณ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน เรื่องฉันสบายดี จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์